บ้านนางามน่าอยู่ เชิดชูวิถีชุมชน คนสุขภาพดี ภาคีร่วมสร้าง อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม น้อมนำปรัชญา พัฒนาอย่างยั่งยืน สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการทุกท่าน บ้านนางามหมู่ที่ สิบสาม ตำบลนางาม อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม ขอนำเสนอผลงานหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการนำของนางสุรีรัตน์บุญก้อน ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบสามและนายโอกาสวรติยะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ นายยุทธศักดิ์วรติยะ นางสาวดวงใจชัยโคตร ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครอง บ้านนางามหมู่ที่ สิบสาม มีประชากรทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบ คน มีครัวเรือนทั้งหมดจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ครัวเรือน มีอาณาเขตทางด้านทิศเหนือติดกับบ้านค่ายเสรี ทิศใต้ติดกับบ้านนางามเหนือหมู่สาม ทิศตะวันตกติดกับบ้านนายอน้อย และทิศตะวันออกติดกับบ้านหนองสนู บ้านโคกสว่าง และบ้านดอนนางหง ซึ่งอยู่ในเขตของอำเภอธาตุพนมค่ะ รายชื่อคณะกรรมการหมู่บ้านของหมู่ที่ สิบสาม ตำบลนางาม มีคณะกรรมการหมู่บ้านจำนวน สิบเอ็ด คนดังต่อไปนี้ นางสุรีรัตน์บุญก้อน ประธานคณะกรรมการหมู่บ้าน นายสมบูรณ์เทพคำราม รองประธาน นายประยงศักดิ์ไตรผล รองประธาน นายสุขทวีกิจันดา เลขานุการ นางสาวิตรีเทพคำราม ผู้ช่วยเลขานุการ นางจิตรดาขาขันมาลี เหรัญยิกนายณัฐาปนพงษ์บุญก้อน นางดวงใจชัยโคตร นายโอกาสวรติยะ นางประทีปศรีวรชัย และนางแก้วตาแสงสว่างเป็นกรรมการค่ะ การบริหารองค์กรและการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการหมู่บ้านและประชาชน ได้มีการนำข้อราชการ ประกาศ ระเบียบ กฎหมาย และข้อนโยบายของรัฐไปประชุมชี้แจงให้ประชาชนในหมู่บ้านได้รับทราบ โดยมีการจัดประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน และประชุมหมู่บ้านอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งมีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารในหมู่บ้านอย่างสม่ำเสมอ ผ่านทางหอกระจายข่าว การติดประกาศในที่สาธารณะต่างๆ รวมถึงการเดินรณรงค์ เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบ และให้ชุมชนได้เกิดการพัฒนาไปในทางที่ดี การจัดทำรายงานผลการดำเนินงานของคณะกรรมการหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ มีแนวทางการปฏิบัติอย่างชัดเจน และส่งผลรายงานให้อำเภอในทุกๆเดือนและเพื่อความสะดวกรวดเร็ว เข้าถึงชุมชนอย่างใกล้ชิดในการปฏิบัติหน้าที่ บ้านนางามหมู่ที่ สิบสาม แบ่งการปกครองออกเป็น สี่ คุ้ม ซึ่งแต่ละคุ้มจะมีหัวหน้าคุ้ม และกรรมการภายในคุ้มคอยดูแล และรายงานความเคลื่อนไหวต่างๆ ผู้นำต้องเป็นแบบอย่างของชุมชน เช่น การทำบุญตักบาตรที่วัดเป็นประจำ ใช้ชีวิตแบบวิถีเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดกิจกรรมร่วมกันเพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ประชุมหารือ วิเคราะห์ปัญหาความต้องการของหมู่บ้าน ในการจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน มีการรวมกลุ่มของหมู่บ้านในการประกอบอาชีพ เช่นกลุ่มจักสาน กลุ่มเพาะเห็ด กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต การพัฒนาหมู่บ้านซึ่งจัดขึ้นทุกวันที่ สิบ ของเดือน และในวันสำคัญต่างๆ การจัดงานบุญปริวาสกรรม ซึ่งจัดขึ้นทุกวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเก้า มกราคมของทุกปี และงานประเพณีต่างๆ เช่น บังสุกุลรวมญาติในวันสงกรานต์ งานกฐิน งานบุญผ้าป่า งานบุญกองข้าวของโรงเรียน และงานกีฬาสัมพันธ์ของโรงเรียนนางามวิทยาคาร งานกีฬาต่อต้านยาเสพติดขององค์การบริหารส่วนตำบลนางาม สำหรับความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ของบ้านนางามหมู่ที่ สิบสาม มีการจัดเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการหมู่บ้านดังนี้ การมอบหมายหน้าที่รับผิดชอบให้คณะกรรมการหมู่บ้าน มีการวางแผนการทำงาน เตรียมสถานที่ทำงาน วัสดุอุปกรณ์ให้พร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ มีการจัดทำเอกสารงานธุรการอย่างเป็นระบบกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้าน มีการบูรณาการกองทุนต่างๆในหมู่บ้าน โดยใช้กองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้านเป็นเครื่องมือ เพื่อใช้ในระบบเศรษฐกิจแบบพึ่งตนเอง หมู่บ้านมีการส่งเสริมและพัฒนาขับเคลื่อนกองทุนต่างๆ เพื่อใช้เป็นกองทุนกลางในการพัฒนาหมู่บ้านอยู่หลายกองทุนได้แก่ กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านนางามหมู่ที่ สิบสาม ตำบลนางาม ซึ่งจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนผู้เป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตได้มีโอกาสระดมทุนเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ให้สมาชิกได้พัฒนาตัวเอง ให้มีคุณภาพควบคู่กับคุณธรรม โดยกระบวนการกลุ่ม เพื่อปลูกฝังให้สมาชิกได้ยึดหลักคุณธรรม ห้า ประการ คือการซื่อสัตย์ต่อกัน เสียสละเพื่อส่วนรวม รับผิดชอบร่วมกัน เห็นอกเห็นใจกัน และไว้วางใจกันการจัดตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านนางามหมู่ที่ สิบสาม ตำบลนางาม เป็นเครื่องมือเพื่อใช้ในระบบเศรษฐกิจแบบพึ่งตนเองในหมู่บ้าน โดยมีระบบการจัดการงานธุรการ การรับจ่ายและเก็บรักษาเงิน ทรัพย์สินของหมู่บ้าน โดยใช้บัญชีของคณะกรรมการหมู่บ้าน และบัญชีกลุ่มต่างๆในชุมชน มีการคัดเลือกผู้เปิดบัญชีในที่ประชุมอย่างเป็นประชาธิปไตยกองทุนแม่ของแผ่นดิน คือกองทุนที่ตั้งขึ้นเพื่อสนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด บ้านนางามหมู่ที่ สิบสาม ได้รับเงินขวัญถุงพระราชทานครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ หลังจากนั้นมีการหาเงินสมทบกองทุน โดยการรำวงการกุศล ปัจจุบันมีเงินในบัญชีของกองทุนแม่ของแผ่นดิน เป็นเงิน หนึ่งแสนสองร้อยเจ็ดสิบ บาท เก้าสิบเจ็ด สตางค์ และกองทุนหมู่บ้าน ปัจจุบันมีทรัพย์สินรวม สามล้าน สี่หมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่ บาท ยี่สิบสอง สตางค์ค่ะ การให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชน บ้านนางามหมู่ที่ สิบสาม ได้จัดอบรมโครงการ To be Number One เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ให้ความรู้เกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติดแก่เยาวชนในพื้นที่ จัดกิจกรรมช่วยเหลือชุมชน เดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในชุมชน เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การสื่อสารประชาสัมพันธ์ มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้ในหมู่บ้านอย่างสม่ำเสมอ โดยประกาศทางหอกระจายข่าว ติดประกาศณที่ทำการผู้ใหญ่บ้าน และศาลาอเนกประสงค์ของหมู่บ้าน การเดินรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในหมู่บ้านทราบข้อมูลข่าวสาร แจ้งข้อมูลข่าวสารทางกลุ่มไลน์ ด้านแผนพัฒนาหมู่บ้าน ในหมู่บ้านนางามหมู่ที่ สิบสาม มีการจัดเก็บและจัดทำข้อมูลพื้นฐาน เช่นข้อมูลจปท.และข้อมูลต่างๆของหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ จัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน โดยมีกระบวนการให้ประชาชนในหมู่บ้านมีส่วนร่วม และมุ่งเน้นแผนพัฒนาชุมชนแบบพึ่งตนเอง มีการจัดการชุมชนด้วยตนเอง จนเกิดความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจน หมู่บ้านได้มีการทบทวน และปรับปรุงแผนพัฒนาหมู่บ้านเป็นประจำทุกปีหมู่บ้านได้มีการติดตามผลการดำเนินงาน ตามโครงการกิจกรรม ในแผนพัฒนาหมู่บ้าน และมีการบำรุงรักษาให้กิจกรรมนั้นๆ คงอยู่ต่อไป การดำเนินกิจกรรมตามโครงการจิตอาสาพระราชทาน ชาวบ้านนางามหมู่ที่ สิบสาม รวมพลังจิตอาสาพระราชทานในชุมชน ปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง และตรงตามความต้องการของชุมชน เช่น การกำจัดวัชพืชในแหล่งน้ำสาธารณะการทำความสะอาดอาคารสถานที่สาธารณะภายในชุมชน การขุดลอกหนองน้ำที่ใช้ประโยชน์ในชุมชน ด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจ บ้านนางามหมู่ที่ สิบสาม เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ด้านการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ มีวิสัยทัศน์หมู่บ้านอย่างชัดเจน มีการสร้างความมั่นคงทางอาหารตามแนวทางพระราชดำริ ด้านการประกอบอาชีพมีกลุ่มอาชีพที่ก่อให้เกิดรายได้ที่มั่นคงของคนในชุมชน เช่น กลุ่มสัมมาชีพ สานตะกร้าพลาสติก สานกระติบข้าวจากต้นกก และจักสาน กลุ่มปลูกเห็ดฟาง กลุ่มเตาประหยัดถ่าน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปพริก มีกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กลุ่มออมทรัพย์ประชารัฐ กลุ่มออมทรัพย์กองทุนหมู่บ้าน เพื่อเสริมสร้างความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน การพัฒนาสังคม มีการบังคับใช้กฎกติกาหมู่บ้าน มีการปฏิบัติงานรักษาความปลอดภัยภายในหมู่บ้าน เวรยามรักษาความสงบเรียบร้อยในช่วงเทศกาล มีแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย คณะกรรมการหมู่บ้านเตรียมความพร้อมรับแจ้งเหตุ เพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนในหมู่บ้านได้อย่างทันเหตุการณ์ การจัดการด้านสิ่งแวดล้อม บ้านนางามหมู่ที่ สิบสาม ได้ให้การส่งเสริมสนับสนุน การอนุรักษ์และรักษาทรัพยากรธรรมชาติ มีการปล่อยปลา ปล่อยกุ้ง ในห้วยคำต้อน ปลูกป่าตามสถานที่สำคัญต่างๆ มีการบริหารจัดการขยะในชุมชน ได้อย่างถูกสุขลักษณะ และเหมาะสมกับบริบทของหมู่บ้าน โดยทีมสภาผู้นำชุมชนเป็นผู้ขับเคลื่อน และมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในชุมชนให้สวยงาม น่าอยู่ น่ามอง ส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการปลูกพืชผักสวนครัวทุกครัวเรือน การพัฒนาคนและเสริมสร้างสุขภาพกายและใจ มีการจัดกิจกรรมประเพณีท้องถิ่น เพื่อเป็นการส่งเสริมอนุรักษ์วัฒนธรรม และเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชน และยังสอนให้คนในชุมชนมีความกตัญญูรู้คุณต่อบรรพบุรุษ เช่น การสรงน้ำพระ การรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ในวันสงกรานต์ บังสุกุลรวมญาติให้กับผู้ล่วงลับการอนุรักษ์และถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น การคงไว้ซึ่งประเพณีฮีตสิบสองครองสิบสี่ บุญกองข้าว บุญข้าวประดับดิน บุญปริวาสกรรม เป็นต้น ผลสัมฤทธิ์การปฏิบัติงานในภาพรวม คณะกรรมการหมู่บ้านสามารถทำงานร่วมกับทีมสภาผู้นำในพื้นที่ ช่วยกันชักชวนประชาชน มาร่วมกิจกรรมที่ทางท้องที่และท้องถิ่นกำหนดจัดขึ้นสามารถดำเนินการได้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ และนโยบายของทางราชการ เช่น การรณรงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า การปลูกป่า การปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เช่นการปล่อยปลา ปล่อยกุ้ง ทำให้คนในชุมชนสามารถเลี้ยงชีพได้ตลอดปี ซึ่งถือเป็นการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้ครัวเรือนในชุมชน รายได้จากการจับปลานำมาเข้ากองทุนกลางเพื่อพัฒนาหมู่บ้าน และดำเนินกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านต่อไป บ้านนางามหมู่ที่ สิบสาม มีการประชุมประชาคมทุกเดือน เพื่อนำปัญหาในชุมชนแต่ละด้าน มานำเสนอและหาแนวทางแก้ไขร่วมกัน มีการจัดเก็บข้อมูลในการประชุม เพื่อจัดทำแผนพัฒนาชุมชนต่อไป และมีผู้มาเข้าร่วมประชุมแต่ละครั้งไม่ต่ำกว่า แปดสิบหก ครัวเรือน จาก หนึ่งร้อยยี่สิบ ครัวเรือนที่มีอยู่จริง ตามเกณฑ์ข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือจปท.นอกจากนี้ในปีที่ผ่านมาและปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บ้านนางามหมู่ที่ สิบสาม ไม่มีครัวเรือนที่ตกเกณฑ์จปท.หรือทุกครัวเรือนมีรายได้ไม่ต่ำกว่า สามหมื่นแปดพัน บาทต่อคนต่อปีนั่นเองค่ะ จบการนำเสนอผลงานหมู่บ้านเข้มแข็งตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านร่มเย็น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีค่ะ